มาช่วยกันฆ่านางเถอะ
ไท่ซูโคง อาจารย์ของอยู่โม่ กู่ซา ยอดฝีมือจากตระกูลราชวงศ์หยกสวรรค์ พวกเขาอยู่ในขอบเขตยุทธสวรรค์กันหมด ภรรยาของหลินเฟิงต้องลำบากแล้ว
พวกเราทั้งสี่คนอยู่ในขอบเขตยุทธสวรรค์ เจ้าตายแน่คราวนี้
ต้วนเหลินหวง เจ้ามันไร้ยางอาย
อู่เต๋า ที่เหลือพวกนั้นข้าจะยกให้เจ้าจัดการ
ตกลง นับเป็นเกียรติของข้า พวกเจ้าทั้งหมด ต้องตายในวันนี้
พ่อ ท่านพ่อ
ท่านพ่อ ในที่สุดพ่อก็ได้ยินลูกเรียกพ่อว่าท่านพ่ออีกครั้ง เหอน้อย บางทีตอนนั้นพ่ออาจจะผิดไปจริงๆ ต้วนเหลินหวงไม่คู่ควรกับลูกหรอก
ท่านพ่อ โปรดไปเถอะ เรื่องที่เกิดขึ้นที่นี่ไม่เกี่ยวกับท่านเลย
พวกเจ้าต้องการให้คนแก่เช่นข้าต้องมาเห็นลูกสาวตัวเองตายไปต่อหน้าต่อตาหรอ
ท่านพ่อ
ถ้าเจ้าอยากตาย ข้าก็จะสนองความปรารถนาของเจ้าเอง หมัดแห่งผู้ปกครอง ห้าคนที่อยู่บนฟ้ากำลังสู้กัน
สี่ยอดฝีมือขอบเขตยุทธสวรรค์กำลังรุมภรรยาของหลินเฟิง
นางถูกเล่นงานอย่างหนัก ดูเหมือนว่านางจะต้านไว้ไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว ผู้หญิงคนนี้จะต้องเป็นของราชวงศ์หยกสวรรค์ของข้า
ขวางไว้
นางถูกขวางไว้แล้ว
คราวนี้จะหนีไปไหนได้
ปรากฏ เหมิงฉิง
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ